Holding on my senses.
ฮัลโหลโอเยสวัสดีกันด้วยนะครับพบกับรายการมิสเตอร์กวินเกมเมอร์กันอีกแล้วนะ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการโหลด Minecraft นะครับ เวอร์ชัน 1.11 นะครับ ก็กดลิงก์ใต้ description เลย มันก็จะขึ้นหน้าจออย่างนี้นะครับ ให้คุณกดดาวน์โหลดไปเลยครับ แล้วคุณก็กด run ข้างล่างเลยนะครับ ของผมนี่มันโหลดไปแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นเป็น Minecraft เลยนะครับ ของคนอื่นเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าแบบ โหลดไปแล้วนะมันจะขึ้นให้ ทำตามขั้นตอนคุณก็กดทำตามขั้นตอนไปเลยนะครับ แล้วคุณก็เข้าที่โฟลเดอร์ แล้วคุณก็กดคำว่า Minecraft แล้วคุณก็จะเจอนะครับ NE นี่นะครับ ของผมนี่ไม่ใช่อันนี้นะมันจะเขียนว่า Minecraft 1.11 ของผมลบทิ้งไปแล้วนะครับ ตอนแรกผมนึกว่าลบทิ้งไปมันจะหายนะครับ ก็คุณเข้ามาก็จะเป็นหน้าจออย่างนี้เลยนะให้คุณเขียน username ไปเลยนะครับ ว่าคุณจะใช้ชื่ออะไร ผมใช้ชื่อนี้แล้วกันนะครับ คุณก็กด play เลยนะครับ มันก็รอโหลดสักพักหนึ่งนะครับ <coughs> ขออภัยครับ โอเคโหลดเสร็จแล้วนะครับ อะไรนะ อันนี้ไม่เกี่ยวนะครับ ออกไปนะครับ อันนี้โฆษณานะครับ พอเสร็จแล้วมันก็จะขึ้นหน้าจออย่างนี้แล้วให้คุณรออีกสักพักหนึ่งนะครับ ระหว่างนี้เรามาแนะนำโปรแกรมอัดอันใหม่กันก่อนเลยนะเอามาแล้ว ช่างมันนะครับ ผมให้ดูครับว่ามัน 1.11 จริงหรือเปล่านะครับ โปรแกรมอันนี้เป็นโปรแกรมใหม่นะ โปรแกรมเก่าผมลบทิ้งไปแล้วนะครับ โปรแกรมอันเก่าเนี่ยผมใช้แบบของฟรีมันก็เลยใช้ได้แค่เดือนเดียวเองนะครับ อันนี้มันก็ของฟรีเหมือนกันแต่ มันใช้ได้ตลอดชีวิตแต่มันแค่ได้แค่10ไม่เกิน10 นาทีนะครับ โอเค รอโหลดสักพักหนึ่งนะครับ กำลังสร้างแผน ใช่ดิกำลังสร้างภูมิประเทศเฮ้อ <coughs> โอ้ยขออภัยครับ เสียงแหบไปหน่อยนะครับ ยังไม่หายเป็นหวัดลอยนะ ผมเป็นหวัด5 วันที่แล้วนะครับ ก็รอแป๊บหนึ่งนะครับแมปแม่งยังไม่โหลดเลยนะครับ skin ผมก็ไม่มาด้วย โอ้ my god เคมาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูบล็อกเลยนะว่ามันมีบล็อกอะไรใหม่ๆมั่งนะครับ 1.11 เนี่ยก็ เนี่ยจะมีบล็อกอันนี้นะครับ นี่ ก็เป็น เวอร์ชันใหม่จริงๆนะครับ สามารถเล่นได้นะแต่พวก สามารถเล่นเซิร์ฟได้นะครับ นี่ก็ของใหม่นะครับ สามารถเล่นในเซิร์ฟได้แต่ของพวกฝรั่งเซิร์ฟเนี่ยนะครับเรียกว่าอะไรนะ ไอดีแท้เนี่ยมันเล่นไม่ได้นะครับ ก็มันมีปีกด้วยนะครับ ผมก็ไม่ได้ค่อยเล่นแบบไอ้นี่เท่าไหร่นะครับ แบบครีเอทีฟแบบ survivor เท่าไหร่ ผมเล่นในเซิร์ฟเวอร์อย่างเดียวนะครับ ซึ่งผม cast ให้ดูไม่ได้เพราะว่าเกมอัดวิดีโอเนี่ย ผมอัดถึง10 นาทีไม่ได้นะครับ ไม่มีตังค์จะซื้อของแท้นะครับ แค่ผมก็มารีวิวแค่นี้แหละครับ มา ก็สามารถไปกดดาวน์โหลดกันได้นะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้อง ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย โย่ เราก็จะอัดต่อทำไมวะเนี่ย บ๊ายบายนะครับ สวัสดีครับ ได้สาระแล้ว